สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ถึง EP ที่ 34 สำหรับ Divine Message หรือว่าเรื่องที่ไพ่อยากบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะจักรวาลนะคะ พลังงานดีของจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ วันนี้เขาอยากจะให้ข้อความในเรื่องของพลังบวก ข้อความจักรวาล หรือข้อความที่มันเป็นข้อความเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะข้อความทางจิตวิญญาณก็ได้กฎแรงดึงดูดก็ได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หมอบิวคิดว่ามันเป็น collective reading หรือมันเป็น random คลิปที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนทุกคน เราสามารถมารับพลังงานบวกนี้ได้ผ่านข้อความที่เราจะอ่านจากไพ่นะคะ แล้วก็คุณก็นำไปต่อยอดเอาเองแล้วกันนะคะ ตามสะดวกนะคะ ประโยคไหนท่อนไหนที่เห็นดีเห็นงามด้วยก็โอเคเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ Divine Message นะคะ EP ที่ 34 หรือว่าเรื่องที่ไพ่อยากบอกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ขอให้เหมาะกับคนทุกคนได้เลยนะคะ เหมาะกับคนทุก อาชีพทุกเพศทุกวัยนะคะ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน โอ้ Distant Thunder Clear the air นะคะ มาเป็นใบแรกนะคะ ตามมาด้วย Gate of Triumph ค่ะ Success expands in your life โอ้นะคะ หมอบิวขอแปลก่อนได้เลยนะคะ จับสารได้เบื้องต้นแล้วนะคะ ขอวางตรงนี้ขอแปลในเบื้องต้นก่อนตรงนี้เลยนะคะว่า เวลาที่เราจะเจอกับ Triumph เนี่ยนะคะ ประตูนะคะ Gate of Triumph ประตูที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ หรือสิ่งที่มันเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์เนี่ย <laughs> ล้วนจะต้องผ่าน distant thunder คือจะต้องผ่านวิกฤต เขาเรียกว่าฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าผ่าอยู่ไกลๆนะคะ หรือบางคนฟ้าผ่าจนตัว คืออันเนี้ยนะถ้าเปรียบเปรยเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าเฮ้ยเจอวิกฤตของชีวิตนะคะ เจออุปสรรคนะคะถ้าเป็นเรื่องสภาพอากาศใช่ไหมเราเปรียบเปรยดูถ้าสภาพอากาศปกติ ท้องฟ้ามันก็จะแจ่มใสปกตินะคะ ถ้าแบบว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยฝนก็จะตกนะคะมืดๆเทาๆแต่ถ้าเริ่มมีฟ้าร้องฟ้าผ่านี่เปรียบได้กับโหเราเจออะไรมาเยอะนะต้องเอาตัวรอดให้ได้จากภยันตรายต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ Divine Message อย่างจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนเอ๋ยนะคะ รวมถึงผู้ส่งสารเองด้วยโปรดจงรับทราบรับรู้เอาไว้ว่า เวลาที่คุณจะไปเจอประตูแห่งความยิ่งใหญ่ในชีวิตที่คุณจะขยายอาณาเขตเนี่ยทุกๆคนนะคะล้วนต้องเคยเจอกับมหันตภัยอะไรบางอย่างภัยธรรมชาติก็ต้องบอกว่าได้ใช่ไหมภัยธรรมชาตินะเคยเจอน้ำท่วมเจอฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างนี้นะคะหรือหมายถึงการเปรียบเปรยว่าเป็นอุบัติเหตุทางเรื่องของอุปสรรคอุบัติเหตุในเรื่องของชีวิตน่ะเจอกันมาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นลำดับขั้นตอนของมันอย่างนี้เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีความกล้าหาญแค่ไหนคุณมีการเทคนิคเอาตัวรอดอย่างไร เขาเรียกว่าเป็นการพิสูจน์จักระที่หนึ่งว่าจักระเนี่ยที่ อยู่ในฐานของมนุษย์คนเนี้ย มันทำงานไหมมันพร้อมไหมที่จะเจอกับอะไรที่มันใหญ่กว่านี้คือถ้าผ่านอุปสรรคบททดสอบอะไรได้นะหมายความว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่จะก้าวเข้าไปสู่ประตูที่ ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตในภายภาคหน้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าอะไรอีกนะคะ Divine Message EP ที่34นะคะทุกคนบอก ก็เข้าใจอยู่นะคะจักรวาลว่ามันเป็นแบบนี้นะคะแต่เวลาเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดยากมากเลยใช่ไหมหลายๆคนก็จะบ่นกันอย่างเงี้ยหมอบิวก็เหมือนกันรู้ทั้งรู้แหละว่าชีวิตคนเราอ่ะมันต้องมีอุปสรรคนะถึงจะเขาเรียกว่าเจอบททดสอบก่อนที่จะประสบความสำเร็จอันนี้เราก็รู้แหละแต่ว่าบางทีแบบถ้ามันหนักๆใหญ่ๆเกินเราก็มีความรู้สึกเราก็อาจจะท้อได้ใช่ไหมคะหรือเราอาจจะตั้งรับได้ลำบากอะไรแบบเนี้ยก็ต้องต่อสู้กันไปอะนะคะต้องอดทนแล้วก็ต้องต่อสู้กันไปต้องใช้ความสามารถกันไปเรื่อยๆไม่รู้จะทำยังไงได้มันเกิดเป็นมาเป็นมนุษย์แล้วมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละอะมาค่ะ perfect timing นะคะและเขาบอกว่า เวลามันเหมือนกับทำไมฉันไม่วางตรงนี้นะจริงๆไพ่ใบนี้หมอบิวคิดว่าตำแหน่งที่ควรวางมันควรจะเป็นตำแหน่งนี้แต่เมื่อกี้มันเหมือนถูกดึง <laughs> โอ๊ยทำไมฉันต้องวางตรงนี้นะเอาจริงๆมันสามารถเชื่อมกันได้นะคะว่าเมื่อมันเป็น perfect timing อ่ะเราถึงจะได้ก้าวเข้าไปสู่ประตูที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคือมันอยู่ที่ perfect timing ณตอนนี้ที่หมอบิวอัดคลิปอะต้องบอกว่าจังหวัดที่อยู่เนี่ยนะคะนอกจากโควิดเล่นงานแล้วนะคะตอนนี้ฝนกำลังจะตกเลยค่ะกำลังมีพายุด้วยนะคะแหมนะคะมาตรงเวลาพอดีนะคะ Thunder Distance เนี่ย นะอ่ะก็หมายถึงว่าโอ้โหถ้าเป็น perfect timing ที่ดีของจักรวาลนั่นแหละเราถึงจะได้เจอกับ ประตูที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่จะก้าวเข้าไปเดินไปทางนั้นและสิสบายนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอซึ่งเราไม่รู้ว่า perfect timing ที่จักรวาลจัดสรรเนี่ยเราไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเราได้แต่ภาวนานะคะรอคอยรอที่จะเจอ นะคะได้เข้าใจอยู่นะคะต่อไปมีอะไรกันอีกมาต่อกันค่ะ ต่อไป Divine Message EP ที่ 34 มีอะไรอีกคะเอามาต่อกัน No No อะไรเอ่ยนะคะ No No คือไม่ และไม่อะไรเอ่ย reconsider นะ ไม่ reconsider เดี๋ยวแปลแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะ หมอบิวขอแปลว่าอย่าปฏิเสธการพิจารณาใหม่นะคะ no นี่แปลว่าอย่าใช่ไหมคะ reconsider แปลว่าทบทวนพิจารณานะคะ เพราะนั้นค่ะจักรวาลนะคะ message ตรงนี้อยากจะบอกว่าอย่าปฏิเสธการพิจารณาหรือทบทวนสิ่งต่างๆอยู่เสมอนะคะ แบบนี้ค่ะ เช่นเราอาจจะบางสิ่งบางอย่างกว่าจะไปถึงจุดที่สำเร็จเราอาจจะต้องทบทวนตัวเองในบางสิ่งบางอย่าง เช่นตอนนี้เรามีอะไรที่ยังบกพร่องพอที่จะพัฒนาเพิ่มเติมได้ไหม เราทำอะไรพลาดไปไหม เรายังอยู่ในจุดที่ไม่ใช่อะไรไหมอย่างเงี้ย reconsider คือการกลับมาพิจารณาอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งหมอบิวคิดว่าตรงนี้มันเป็นปัจเจกแต่ละคนนะว่า issue ของแต่ละคนเนี่ยที่จะพิจารณาในหัวข้อต่างๆเนี่ยมันต่างกัน แล้วแต่บริบทหรือพลังงานชีวิตที่คุณเป็นอยู่ตอนนั้นนะคะบางคนนะคะอาจจะพิจารณาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะพิจารณาเรื่องการใช้จ่ายเงินทอง บางคนอาจจะพิจารณาเรื่องของการเรียนนะคะทบทวนการเรียน บางคนอาจจะพิจารณาเรื่องของการงานนะคะว่าจะทำที่นี่ต่อไปไหมหรือว่าจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พลังงานของแต่ละคนอ่ะตรงนี้ค่ะ แต่ DY เขาไกด์แค่ว่าเพื่อให้พวกเราเนี่ยนะคะได้ก้าวข้ามอุปสรรคบางอย่างไปสู่จุดที่ดีตาม perfect timing เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องมีคุณสมบัติประจำใจ คุณสมบัติประจำตัวป่ะจ๊ะก็คืออย่ามองข้ามการพิจารณาทบทวนอะไรบางอย่างอยู่เสมอ ซึ่งตัวคุณเองจะรู้ดีว่าณขณะที่เข้ามาฟังคลิปเนี่ย ฉันควรจะทบทวนเรื่องอะไร ฉันควรจะพิจารณาใหม่เรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่พิจารณานั้นหมอบิวคิดว่ามันน่าจะเป็น issue เหมือนมันเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งอ่ะหมอบิวคิดว่านะจากที่ไพ่สื่อสารอ่ะเหมือนเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งความสำเร็จหรือความสุขบางอย่างของคุณก็ได้ อันเนี้ยให้ขอให้ทบทวนพิจารณาว่าควรจะรับมืออย่างไรควรจะปรับตัวปรับปรุงแก้ไขอย่างไร หรือควรจะออกไปเลยหรืออะไรแล้วแต่นะคะ ตรงนี้ขอให้ตกผลึกได้ด้วยตัวเอง แต่เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าไพ่นะคะ อีกชุดหนึ่งนะเขาอยากจะ guideline ว่าอะไรนะคะ โอ้ Inward Revolution เห็นไหมคะ การปฏิวัติตัวเองจากภายในนะคะ Inward Revolution ก็คือว่าเนี่ยกว่าจะไปถึงตรงเนี้ยเมื่อเราพิจารณากลับมาทบทวนเนี่ยการปฏิวัติตัวเองจากโลกภายในอ่ะการตกผลึกจากสมองด้านในนะคะจากจิตวิญญาณด้านในเนี่ยจะนำพาไปสู่สิ่งเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะทุกอย่างให้เริ่มที่ใจเราทุกอย่างให้เริ่มที่ตัวเรา <laughs> เขาบอกหมอบิวอย่างนี้นะจ๊ะ คือทุกครั้งอ่ะที่รับสารแบบเนี้ยคือความรู้สึกว่าสนใจด้วยนะคะแปลเองสนใจเองนะคะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนะ Inward Revolution คือพิจารณาแล้วให้เปลี่ยนจากภายในตัวตนของเราก่อนเริ่มเปลี่ยนใครได้ยากใช่ไหมคะเปลี่ยนคนอื่นมันเปลี่ยนยากแต่ถ้าเปลี่ยนตัวเองปรับจากตัวเองเนี่ยมันจะง่ายกว่าเขาบอกอย่างนั้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะ Divine Message ต่อไปนะคะ Insight นะคะและแล้วคำว่า Insight ก็ไม่ได้แตกต่างจากคำว่า Inward Revolution เลย Insight ก็หมายถึงทุกสิ่งที่มันตื่นรู้จากเราเองคือตัวเราคล้ายๆว่ามันแก้ปัญหาได้จากภายในอะเรื่องบางเรื่องอะค่ะมันสามารถแก้ปัญหาได้จากภายในของเราเองอันที่จะนำพาไปสู่อะไรที่มันยิ่งใหญ่อะนะคะถ้าเราให้ความสำคัญกับการแก้จากข้างในของเราหรือการปฏิวัติจากภายในตัวตนของเราลงมือทำนะคะปรับที่ใจแล้วลงมือทำนะคะมันก็สามารถที่จะเป็นจริงได้แสดงว่าวันนี้หมอวิวคิดว่านะหมอวิวคิดว่าไพ่เนี่ยพยายามจะไกด์ว่า แสงเขาเรียกว่า light นะ แสงสว่างที่อยู่ภายในจิตใจของเราแสงสว่างที่อยู่ในจิตวิญญาณของเราแสงสว่างทางปัญญาของเราอะเป็นคีย์สำคัญในการปลดล็อกทุกอุปสรรคปัญหาและก็ยังเป็นคีย์สำคัญในการพาเราให้ก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือก้าวเข้าไปสู่ความสุขสมหวังที่เรารอคอยเพราะว่าเราค่อนข้างควบคุมตัวแปรที่เป็นมนุษย์หรือ environment สิ่งแวดล้อมค่อนข้างยาก นะคะมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นจักรวาลนะวันนี้อยากจะให้บอกว่าโอเคแต่ถ้ามันยากอะตัวเราอะเริ่มที่ตัวเราอะดูจะเป็นรูปเป็นร่างได้ชัดเจนกว่านะคะ มากันต่อค่ะ Divine Message ต่อไปเลย wait และหลังจากนั้นนะคะ wait ก็คือรอนะคะทีนี้ wait เนี่ยก็เข้าไปล้อกับ perfect timing อีก ใช่ไหมคะว่าคือรอเวลาที่เป็น perfect timing ที่จักรวาลจัดสรรนะคะตัวเชื่อมมันก็คือว่าเนี่ย พอปฏิวัติจากภายในแก้ที่ตัวเรากลับมาพิจารณาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ทำจากใจของเราลงมือแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยความรู้ความสามารถอันนี้อย่างที่กล่าวมาตะกี้จะพูดซ้ำทำไมให้เสียเวลานะแล้วก็รอค่ะรอคอยจังหวะที่มันเป็น perfect timing อ่ะ เวลาที่จักรวาลนะคะเห็นแล้วว่าเหมาะเจาะ นะคะและเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราจะได้อะไรนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราจะได้อะไร ซึ่งมันจะต้องล้อกับไพ่ใบนู้นใช่ไหมเนี่ย มันจะต้องล้อกับไพ่ใบที่ว่ามันเป็น Gate of Triumph เนี่ย มันจะต้องล้อกันแน่ ๆ เลย ชุบ Answering the call, the time is now อ่ะ มันก็เป็นเรื่องของเวลานะคะนะว่าพอเรารอคอยนะคะ perfect timing อ่ะ เวลานั้นแหละที่เป็นเวลาที่ใช่ที่คุณจะได้เจอกับ Gate of Triumph นะคะนะอ่ะอีกหน่อยหนึ่งว่ามาดูว่าใต้สำรับนะคะ ใต้สำรับจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้าง ณ ขณะนี้นะคะ ใต้สำรับขึ้นมาว่า view from above, get the big picture เขาแนะนำเพิ่มเติมทิ้งท้ายให้พวกเราว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เป็น perfect timing อันนั้นสำหรับเราที่ดีที่สุดอะเราต้องมองโลกแบบมองแบบ bird eye view นะ view from above คือมองจากสูงสูง get the big picture วิสัยทัศน์ต้องกว้างไกล มองโลกต้องกว้างๆว่าวันนี้ไม่สำเร็จ วันหน้าสำเร็จ ใช่ไหมคะ วันนี้ยังทำไม่ได้ วันหน้าทำได้ วันนี้ยังไม่สมหวัง วันหน้าสมหวัง คือมองไปที่ว่าชีวิตนี้มันยังไม่ได้ตายวันนี้ มันยังมีลมหายใจอีกเพื่อรอคอยวันนั้นน่ะนะ วันนั้นล่ะ เวลาที่เท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงยามอะไร อันนี้คือ perfect timing นะคะ เวลานั้นแหละจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยนะคะ โอเค ก็เป็นพลังงานบวก แล้วก็เป็นเทคนิคทางจิตวิญญาณ หรือเทคนิคทางกฎแรงดึงดูดเล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่มาฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ